ช่องส่องผี พุธที่ สี่ กันยายนนี้ ร่วมค้นหาประวัติศาสตร์นอกตำราของผู้กล้าที่รวบรวมไพร่พลกอบกู้เอกราชของชาติ จากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระมหากษัตริย์พระองค์เดียว แห่งราชอาณาจักรธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
มีเจอสองดวงจิตอยู่บริเวณ เอ่อเป็นฉัตร
ไม่มีหัวทั้งคู่ค่ะ
อืม
ลูกน้อง เอ่อเหมือนท่านถือหัว
เป็น
เป็นทหาร
เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนท่านถืออะไรบางอย่างอยู่
ที่ท่านยอมพลี
ท่านถือหัวค่ะ
อืมคำพูดของท่าน ทำให้หนูจึกในใจเลยค่ะ อยากร้องไห้เลย
ท่านพูดอะไร
แป๊บนึงนะคะ
ท่านพูดอะไร
ท่านบอกว่า
ร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมกันใน ช่องส่องผี พุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม